มันก็ได้เข้ามาหยอกล้อทั้งสองคน หลังจากที่โคโลมอนหยอกล้อกับสองพี่น้องเสร็จ แล้วกลับมาฟาดอาหารแมว เจ้าแมวน้อยที่โดนแย่งอาหารไป ก็ได้มาแนมโคโลมอนด้วยความอาฆาต จากนั้นเจ้าแมวน้อยก็เข้าไปขย้ำเจ้าโคโลมอน จึงทำให้โคโลมอนในตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นอกจากหนีหัวซุกหัวซุน ในวินาทีนี้โคโลมอนได้พูดในใจว่า เดี๋ยวกูพัฒนาร่างเป็นอากูมอนเมื่อไหร่มึงเตรียมตัวเป็นแมวย่างได้เลย ไทจิเห็นท่าไม่ดีจึงเข้ามาช่วยและโดนกรงเล็บฆ่าวิญญาณไปอีกคน จากนั้นก็ตัดภาพมาที่ตอนเย็น คุณแม่ของทั้งสองคนก็ได้กลับมาที่บ้านและซื้อเค้กมาฝาก ฮิคาริหรือน้องแสงของเราก็ได้พูดคุยกับโคโลมอน ดูเหมือนว่าในตอนนี้เจ้าโคโลมอนจะสามารถพูดได้ แล้วก็ได้บอกชื่อตัวเองกับฮิคาริไปว่ามันชื่อโคโลมอน แล้วเจ้าโคโลมอนก็ได้อธิบายไปว่า สิ่งที่มันทำกับทั้งสองคนคือสัญลักษณ์แห่งความเป็นเสี่ยวกัน พอไทจิน้องแสงแล้วก็โคโลมอนปรับความเข้าใจกันเสร็จ ก็ตัดภาพมาที่ตอนกลางคืน ตรงนี้อนิเมะจะให้เห็นว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าในอพาร์ตเมนต์กำลังมีปัญหา พร้อมกับเจ้าโคโลมอนที่กำลังสั่นด้วยความหวาดกลัว แล้วในที่สุดมันก็ได้กลายเป็นอากูมอน ในขณะเดียวกันอีพ่อของทั้งสองคนก็ได้กลับบ้าน ด้วยอาการที่เมาน้ำข้าวหมัก ดูเหมือนว่าคุณพ่อของทั้งสองคนที่กำลังเมาน้ำข้าวหมักกำลังเข้ามาในห้องของทั้งสองคน แต่ว่าไทจิของเราก็ได้สกัดเอาไว้ ฮิคาริเห็นว่าโคโลมอนที่กลายเป็นอากูมอน มีขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้นพอให้น้องเขาขี่ ฮิคาริจึงขอร้องให้อากูมอนพาฮิคาริไปบางแสน แต่ทั้งคู่หารู้ไหมว่าบางแสนไม่อยู่ที่ญี่ปุ่นแต่อยู่ที่ประเทศไทย อากูมอนเห็นว่าทั้งคู่อาจใช้เวลาในการเดินทางนานเพราะว่าต้องไปบางแสน จึงได้ไปพังตู้น้ำผลไม้ เพื่อที่จะเก็บไว้เป็นเสบียงไปบางแสน ส่วนไทจิที่เป็นห่วงฮิคาริกับอากุมอนก็ได้ตามมาติดๆ ส่วนฮิคาริกับอากุมอนในตอนนี้ดูเหมือนว่าทั้งคู่กำลังอยู่กลางถนน ในขณะเดียวกันทักซังหรือรถบรรทุกกำลังจะเข้ามาบวกทั้งสอง แต่ว่าอากุมอนก็สามารถกระโดดหลบได้ เกียบไปแล้วไม่ล่ะฮิคาริอากุมอน แทนที่จะได้ไปบางแสนเกียบได้ไปต่างโลกซะแล้ว อากุมอนทันทีที่หลบพ้น จึงตัดสินใจได้ว่าจะปล่อยเบบี้เฟรมใส่ทักซัง เพราะว่าทักซังชอบส่งคนไปต่างโลก ถึงจะเป็นแบบนั้นอากุมอนก็ไม่สามารถปล่อยเบบี้เฟรมใส่ทักซังถูกได้ จึงทำให้อากุมอนต้องไประบายอารมณ์กับรถบัสที่เป็นญาติห่างๆของทักซังฮิคาริเห็นว่ารถบัสไม่มีความผิดเพราะว่าไม่เคยส่งใครไปต่างโลกเหมือนกับทักซัง จึงขอร้องอากุมอนอย่างเต็มที่ จึงทำให้อากุมอนยิงเบบี้เฟรมขึ้นไปบนท้องฟ้าฮิคาริหรือน้องแสงเห็นว่าถ้ายืนยันที่ไปบางแสนต่อ อาจจะมีคนบาดเจ็บหรือเกิดความเสียหายก็เป็นได้ จึงขอร้องอากุมอนให้กลับบ้านด้วยกัน ในขณะเดียวกันก็ได้เกิดเหตุการณ์ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด